อย่างที่บอกไปว่าสายมูห้ามพลาดเลย เพราะว่าเขาเชื่อกันว่าเจ้าตัวเงินตัวทอง ไปโผล่ที่ไหนจะให้โชคที่นั่น แต่ว่าตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป็นน้องๆจระเข้เลย
อุ้ย
แล้วดูสิคะใครจะมาช่วยจับน้องได้ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะไปเลยค่ะ
อ่า
นี่คือปฏิบัติการการจับเจ้าตัวเงินตัวทอง
ไอ้ ชุดนี้ไม่ใช่กู้ภัยนะน้องเอ๋ยนะ
ชุดอาจจะดูแปลกๆไปสัก
ทำไมปากมันเลือดไหล
เออ
นิดนึงนะคะ เพราะว่า
มันคล้ายๆเหมือนพนักงานส่งอาหารเปล่า
เออจ็อบพิเศษนิดนึงอ่ะมาช่วยกันหน่อย
ครับ
อย่าเพิ่งเอ้ย
เพราะเจ้าตัวเงินตัวทองมันใหญ่จริงๆค่ะ ยาวกว่า สามเมตร
ระวังหางนะหางถึงนั่นแหละ
ครับ
น้ำหนักกว่า สามสิบ กิโลกรัม
ไอ้โกระวังหาง
โอ้โห
เขาอยู่ภายในซอยหมู่บ้านทรัพย์มั่นคงถนนเทพรักษ์อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยหางหางระวังหาง
ชื่อหมู่บ้านก็เป็นมงคลทรัพย์
อ่าทรัพย์
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
มั่นคง
มั่นคงทรัพย์อะไรอย่างนี้เขามาคลานอยู่ที่บ้านหน้าบ้านเลขที่นะคะ
อ่า โอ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 
ซึ่งอยู่บริเวณท้ายซอยนี่แหละ
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้น
ครับ
คือเจ้าหน้าที่ก็โทรไปหากู้ภัยนี่แหละ
โอ้โห
มาช่วยจับ
โอ้ย
โอ้โอ้โอ้
สะบัดอุปกรณ์นี่ปลิวเลยอะ
ตัวมันใหญ่อ่ะ
แรงมันเยอะอะเป็นตัวเงินตัวทองสะบัดหางอะ
เออ <laughs> แต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาไม่ไหวไง
เออ
ก็เลยไปเจอพี่ไลน์แมน พี่ไลน์แมนเนี่ยมาส่งอาหารพอดี
อ๋อ นึกว่าตัวเงินตัวทองตัวนี้สั่งอาหารจากพี่ไลแมน
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็เลยบอกพี่ไลน์แมนมาช่วยหน่อยนะ
ทำไมปากมันเลือดไหล
เพราะว่าตัวใหญ่จริงๆ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไม่ยอมให้จับง่ายๆด้วยสะบัดหลุดออกจากบ่วง คือจริงๆ พี่ไลน์แมนไปจับนะ
อย่าเพิ่ง
อ่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยยืนเป็นกำลังใจให้
พี่กู้ภัยยืนให้กำลังใจพี่ไลแมนนะ
ระวังหางนะหาง
พี่ไลน์แมนเป็นคนเอาบ่วงเข้าไป
ฮะ
ไอ้โกระวังหางนะ
คล้อง
ครับ
ใช้เวลากว่า สามสิบ นาที ยื้อยุดกันพักใหญ่ๆ ในที่สุดก็สามารถจับเจ้าตัวเงินตัวทองได้
เฮ้ยหางหางระวังหาง เฮ้ย
เล่นเอาทั้งพี่กู้ภัยทั้งไลน์แมนเหนื่อยไปตามๆกันดูสิกี่คนกว่าจะจับได้
ครับ โอ้โห
แล้วก็เดี๋ยวก็จะเตรียมนำไปปล่อยคืนสู่ในแหล่งธรรมชาติที่ห่างไกลบ้านคนต่อไปนะ
ครับ
ดูต้องจับกันอย่างนี้
นี่พี่ไลแมนสองนะ
<laughs> โอ้โห
กู้ภัยนี่สามสี่นะ
ตายแล้วเขาเรียกว่างานยักษ์จริงๆ
ครับ
ก็ปิดตาให้เรียบร้อยมัดแขนมัดขาน้องหน่อยนะคะ
อ่า
เดี๋ยวน้องสะบัดอีกเสร็จแล้วก็พาขึ้นไปท้ายรถกระบะ
ครับ โอ้โห
นี่ที่ให้คุณ
เอาเอาเบาๆเบาๆเบาๆหน่อยเบาๆโอ้โหบอกเบาๆตัวหนักนะ
อ่ะโอ้โหตัวหนักตัวหนัก แต่ที่ห้ามพลาดคือนี่ไงเขาชี้ชวนบอกว่าเลขทะเบียนรถเขาแบบนี้ไง
ครับ อ๋อ คันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่จะขนไม่ปล่อยใช่ไหม
อ่าเผื่อได้โชคได้ลาภกลับไป อันนี้ดวงใครดวงมันนะ แต่ฝากเตือนประชาชนหน่อยนะคะ ใครที่เจองูเจอสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษ
ทำไมปากมันเลือดไหล
อยู่ห่างๆโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย หรือถ้าเจอพี่ไลน์แมนขับผ่านเนี่ยเรียกพี่ไลน์แมนมา
ครับ
อย่าเพิ่งเอ้ย
จับก็ได้
โอ้โห
อันนี้ล้อเล่น อันนี้ล้อเล่นอันนี้เขาอาจ
ตอนแรกก็นึก
ระวังหางนะหาง
จะมีความสามารถพี่
ก็นึกว่าตัวเงิน
ถึงนั่นแหละ
คนนี้นะ
ตัวทองตัวนี้โทรสั่งพี่ไลแมนเนี่ยขอโครงไก่สดๆสักสามโครง
สงสัยหิวอะไรอย่างนี้เหรอ
เออมาส่งที่บ้านหลังนี้อะไรประมาณแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่ไลแมนมีอาชีพเสริมนะฮะเป็น
มี จ็อบเสริมแหละตอนนี้
จ็อบเสริมจับตัวเงินตัวทองฮะชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ